มันมาเบิกตอนหลังอีกแล้วก็ซื้อของซื้ออะไรอีกตอนนี้จะห้าแสนแล้วค่ะที่เอามาลงหรืออะไรเนี่ยเพื่อให้มันหากินไม่ได้ให้มันไปไปทำร้ายใครไม่ได้ถ้าเราเผยปุ๊บเนี่ยไอ้พวกชั่วเนี่ยเต็มประเทศเลยนะ อันนี้หลังคาค่ะ
นี่ อ๋อ
หลังคาที่มันทำเละเอาไว้ทั้งรั่วทั้งเละ ช่างมันปิดมันปิดบ่อน้ำทิ้งน้ำอะไรหมดเลยเขาต้องมาลื้อมาลื้อออกเพื่อที่ทำไอ้นี่
วางท่อน้ำ
วางท่อน้ำ
ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้ง
แล้วดูระแนงมันทำเอาไว้เนี่ยเขาต้องมาเก็บแก้งานเนี่ย อันนี้แก้งานแล้วค่ะแก้งานแล้วถ่ายไปมันก็จะกลายเป็นว่าไม่เห็นเสียหายอะไรเลย แล้วคุณไปส่งบ้านคุณบ้านคุณยังอยู่เลยคุณมาฟังเห็นอยู่ มันเจาะเละตุ้มเป๊ะหมดเลย เนี่ยค่ะ ที่มันบอกว่าเป็นช่างฝีมือดีที่สุดในโคราชแล้วเราสั่งไอ้สีออริกิออริกาโน่ไปมันเอาสีนี้มาให้เราแล้วมัน
หรือ
มันบอกว่ามันไปประกวด
บอกว่า
ได้อันดับสองของประเทศ
นี่ เนี่ยที่คุณ
ช่างลื่นไง หรือช่างมันเลย
หน้าไม่เป็นไรค่ะส่งเสียงมาเลย
เพราะว่ามันมีเนี่ย รอบข้างรอบบ้าน
นี่ค่ะเนี่ย สี่แสนเก้าพันค่ะและไอ้ที่มันบอกมันมาเบิกตอนหลังอีกแล้วก็ซื้อของซื้ออะไรอีกตอนนี้จะห้าแสนแล้วค่ะเนี่ยค่ะดู หลังคานี่ก็คือช่างเขาแก้
อันนี้หลังคาทำใหม่แล้ว
แล้วมันรับเงินเราไปเนี่ยสี่แสนเก้าพันเหลืออีกไม่ถึงสี่หมื่น มันหนีเลย แต่ว่าสี่แสนเก้าพันนี่ยังไม่รวมที่มันมาเบิกยิบเบิกย่อยทีหลังนะพี่ต้องซื้อกระเบื้องเพิ่มนะพี่ต้องประตูนะพี่ต้องไอ้นู่นไอ้นี่นะ และไอ้ส่วนที่เราต้องซื้อต่างหากของเรา ไปไปมามาเนี่ยครึ่งล้านแล้วนะ แล้วมันบอกว่ามันต้องขึ้นไปเอางานที่กรุงเทพไปเอากระเบื้องเนี่ยกระเบื้องเนี่ยที่กรุงเทพ ผมเนี่ยโดนรถชนมาพี่ผมไม่มีทุน ผมขอเบิกก่อนผมบอกพี่ตรงๆเลยผมไม่มีเงินทุนเพราะว่ารถผมไปชนตรงหน้าโฮมโปรเมียผมก็ขาหักอยู่ผมขอเบิกเงินก่อนก็คือทั้งหมดหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน มันเบิกเราไปแสนหนึ่ง เราก็โอเคเราบอกไม่มีปัญหาบาสขอเพียงแต่ว่าข้างบนให้เสร็จก่อนแล้วพอตู้เข้ามาเนี่ยแล้วบาสก็มาลุยตรงนี้จากวันที่สิบสองไปจนถึงวันที่สิบห้านะมันบอกผมทำแค่วันสองวันก็เสร็จแล้วพี่เพราะวันที่สิบหกพอพี่ต้องไปรับเอ่อแฟนพี่ที่สนามบินวันที่สิบหกต้องเอาแกเข้าบ้านมานอน
มันน่าจะเคยทำกับคนอื่นมาก่อนหน้านี้ไหม
ก็เพิ่งจะมารู้ตอนลงเพจที่ว่าคนนู้นก็เขียนมาบอกอ้าวไอ้นี่เหรอสองปีที่แล้วนี่
อืม
ก็คือมันจะรอให้เรื่องเงียบ เดี๋ยวกูปรากฏตัวใหม่คุณตำรวจโคราชคะ ช่วยตามตัวมันทีนะคะมันชื่อบาสระเบิดหูสักลายตัวผอมอยากให้ตำรวจจัดการมันแต่ว่าเราก็ต้องทำใจเพราะตำรวจเขาก็มีเขาก็รู้อยู่กฎหมายเขาทำได้แค่เป็นคดีแพ่งแต่ที่เอามาลงหรืออะไรเนี่ยเพื่อให้มันหากินไม่ได้ให้มันไปไปทำร้ายใครไม่ได้ ส่วนตัวดิฉันเนี่ยเดี๋ยวรอเป็นปีได้ไม่มีปัญหา เรื่องถึงศาลเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น พร้อมเต็มที่แต่ถ้าเราทำเป็นไทยเฉยปุ๊บเนี่ยไอ้พวกชั่วเนี่ยเต็มประเทศเลยนะในสิบเมตร
ทำสัญญาวันที่สองธันวานะคะ แล้วบอกว่าเงินงานเนี้ยจะเสร็จภายในยี่สิบ
เป่าซีโอเมียเราดูอีก
วัน
ไอ้เยี่ยบาส
ของเดือนธันวาปีหกหก
เอาเว
นะคะ ก็
กี่ครั้งรู้เปิดซักกี่ฟองเพียงเป็นสี
จะทำเป็นเรื่องเบิกจ่ายสี่งวดนะคะ งวดแรกก็เบิกไปเลย ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย
โหลูกพูดไม่เสร็จเลย
นะคะ พอเบิกไปเสร็จเขาก็บอกว่าเขาไปซื้อของที่กรุงเทพซื้อมาละเหล็กกาวาไนท์เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็ไปซื้อของอีก เขาน่าจะไปโฮมโปรแหละ
พี่หัวเราะได้เพราะว่าแก
แล้วเขาไปเกิดอุบัติเหตุตรงนั้น
ซ้ำเติมเรา
แล้วก็งานพี่ก็เลยหยุดชะงัก ตอนนี้ระหว่างที่รอเขา
อากาศ
เขาก็
ขณะอะไรที่เป็นรอยริ้วมันเอาสีมาแปะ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 ดูที่บ้านเรายังสวย
รับปากมาตลอดว่าผมคืนเจ๊แน่ ผมคืนเจ๊แน่ทุกบาททุกสตางค์ไม่ต้องกลัวหรอก แต่ว่าให้เข้าใจเขาหน่อยว่าตอนนี้เขาเดือดร้อน
ยา
เราก็ทำใจยังช่วยค่าข้าวค่าอาหารเขาระหว่างที่เขาเจ็บป่วย ที่ไปโพสต์เฟซไว้ก็คือมีคนเข้ามาทักมากมายว่าคนไหนเขาระเบิดหูข้างขวาตัวเล็กผิวดำชื่อบาสนะคะ มาทำสัญญากับเมียเก่าเขาชื่อโอนะคะ ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าจะมีเมียใหม่ วอนตำรวจไทยวอนผู้ ที่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ช่วยเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ